รีวิวหนังสือ 16 เล่มที่ซื้อ ทุยรีวิวหนังสือ 16 เล่มที่ซื้อมาช่วงกลางเดือนฮะ โอ้โห มีเล่มไหนกันบ้าง เดี๋ยวมาลองดูกัน เล่มแรกเลยครับ เมษาลาตะวัน เป็นเล่มที่ผมโดนป้ายยามาจากช่องคุณจ๋านะฮะ เป็นเล่มที่เกี่ยวกับความรักบางอย่างที่มันขมขื่น ซึ่งผมยังไม่ได้แกะเลยนะดูดิ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็เลยซื้อมานะฮะ เล่มแรก จงเป็นตัวเราในแบบของเรานะฮะ ไม่ใช่ในแบบที่เขาอยากให้เห็น คือผมมาในอินเนี่ยสาขาเนี่ยเดอะมอลล์บางแค แล้วแบบว่ามาลองคลี่อ่านดูหนังสือแม่งน่าอ่านมาก ข้างในสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเงี้ย ซึ่งเป็นสีที่ผมชอบของค่ายสปริงบุ๊กก็เป็นสำนักพิมพ์ที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับฮิวใจอยู่แล้ว ก็เลยนี่ซื้อมานะฮะเล่มนี้ Everything is Concept นี่อันนี้เป็นหนังสือเก่านะครับ เทคนิคการสร้างผลงานที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครจากเอเจนซี่โฆษณาอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนี่ เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมช่วยชีวิตฉันจากป้าข้างบ้าน
โปรดทราบ ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใด
ก็จะพูดถึงทำไมถุงเท้ามักหายไปอย่างไร้ร่องรอย หรือว่าทำอย่างไรเมื่อเพื่อนมายืมเงินแล้วไม่คืนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องรอบตัวที่แบบแปลกๆอ่ะแล้วแบบชื่อหนังสือมันแบบตลกดีก็เลย ลองซื้อมาเล่มนี้ นี่อีกเล่มหนึ่งที่ผมชอบ วันนี้ฉันตัดสินใจจะให้เวลากับตัวเอง เกี่ยวเรื่องฮิวใจ แล้วก็เปิดมาก็จะเป็นพวกภาพสวยๆ และลายเส้นจะประมาณเนี้ยเหมือนได้รางวัลอะไรบางอย่างไม่รู้อ่ะมันเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับเนี่ย Book of the Year ของปี 2020 ที่ได้รับคะแนนโหวตจากผู้อ่านมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องอ่านแล้วอุ่นใจอ่านแล้วใจอุ่น แล้วก็เล่มนี้สูตรโกงคนคิดเก่ง มันเหมือนเป็นการเอา trick ประมาณ 200 กว่าข้อเอามาให้เราอ่านเว้ยคือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องรอบตัวเลยคุณลองดูดิ เห็นปะแปรงฟันด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด หรือเปิดกระจกระบายอากาศ กินอาหารประหลาดตกหลุมรักใครสักคน น่าสนใจดีเล่มนี้ภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกร ปกติผมไม่เคยอ่านเลยเว้ย พวกแนวที่มันเกี่ยวกับพวกสืบสวนสอบสวนอ่ะ เป็นเล่มที่ขึ้นอันดับหนึ่งของพวกนายอินซีเอ็ดอ่ะ มันจะมีภาพมาให้เว้ย แล้วเราต้องมาตามหาฆาตกรอะไรเงี้ยมันเป็นใครก็น่าสนใจดีเล่มนี้ ต่อมาเล่มนี้พลังวิเศษของคนธรรมดา เล่มเนี่ยผมโดนจากหลังปกเว้ยเขาบอกว่าอย่าฟังความคิดของคนอื่น หรือว่าเลือกทำในสิ่งที่คุณอยากรู้มากกว่าสิ่งที่คุณรัก หรือมองความคิดสร้างสรรค์เป็นชู้รักของคุณมันน่าสนใจก็จัด แล้วก็เล่มนี้กลยุทธ์ก่อนโน้มน้าวใจ อันนี้โดนเพราะชื่อปกเลย เพราะปกติเราชอบอ่านพวกแนวจิตวิทยาอยู่แล้ว ผู้เขียนเขาบอกว่าบิดาแห่งศาสตร์แห่งการโน้มน้าวอ่ะคนเนี้ย ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงฮะก็จัดมา แล้วก็อันนี้มันเป็นเล่มคู่2เล่ม ไอ้โลกแม่งโหดสัตว์อ่ะมันเป็นเหมือนกับสัตว์ต่างๆในโลกของเราที่มันมีการเอาตัวรอดในแต่ละสายพันธุ์อ่ะมันเอามาปรับใช้กับมนุษย์ได้ยังไง ส่วนในเล่มเนี้ยก็เลยว่าโลกเรามีสัตว์อยู่แบบเป็นล้านๆสปีชีส์อ่ะวิธีการใช้ชีวิตของมันอ่ะมันจะเอามาปรับใช้กับมนุษย์ได้ยังไงเนี่ย เต็มเลย นี่ก็น่าสนใจเป็นแพ็คคู่ นี่ต่อมาเล่มนี้ อันนี้ดังมาก Hidden Picture นะครับ อยากให้ภาพนี้ไม่มีคนตายสตีเฟนคิงอ่ะเขาบอกว่าผมโคตรชอบเล่มนี้เลย ซึ่งผมไม่ค่อยอ่านหนังสือแนวสอบสวนเลยเว้ยแต่ก็อยากลอง แล้วก็มาเป็นแพ็คคู่อีกแล้ว2เล่มนี้ เล่มแรกมันคือเล่มนี้คลายความสงสัยในหลายประเด็นที่มันซับซ้อนเกี่ยวกับมนุษย์อ่ะก็เลยอยากรู้เล่มนี้ อันนี้ด้วยความที่มันเป็นเล่มกันต่อเนื่องเลยก็เลยซื้อมาโตมาแบบไหนนี่เล่มนี้ก็น่าสนใจน่าจะแบบเนื้อหาใกล้เคียงกันเกี่ยวกับพวกจิตวิทยาอะไรเงี้ยหนังสือที่ทำให้คุณเข้าใจพฤติกรรมของตัวเองและคนอื่นมากขึ้น เล่มนี้ไม่ค่อยดังแต่ว่าหาซื้อยากก็เลยอยากลองหน้าปกเขาบอกว่า New York Times Bestseller The Invisible Gorilla ทำไมสิ่งที่คุณมองเห็นสมองกลับสั่งให้คุณมองไม่เห็นคือแค่อ่านชื่อปกก็แบบ คืออะไรวะอยากรู้ก็เลยซื้อมานี่เล่มนี้ต่อมาเล่มสุดท้ายนะครับวิชารอบรู้เขาบอกว่าเล่มเนี้ยเหมือนบิลเกตอะแนะนำด้วยอะน่าจะปี 2020 มั้งเขาบอกว่าคนเรารู้ลึกยังไม่เท่ากับรู้กว้างเลยบางคนอาจจะคิดว่าแบบซื้อมาทำไมเยอะแยะสุดท้ายมันก็ไปดองหนังสืออยู่ดีถูกป่ะแต่ผมมองว่าความสนุกมันคืออย่างนี้เว้ยเวลาที่เรายังอ่านไม่จบอะมันมี challenge ให้เราแบบเนี่ยมันยังเหลืออีกตั้งเยอะที่เราให้เราอ่านใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดแบบเราซื้อมา2-3เล่มแล้วเราอ่านจบอะมันก็ไม่สนุกแล้วเราต้องเสียเวลาไปซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มอีกก็ซื้อมาก่อนเลยแล้วพวกเนี้ยคือแม่งลด 50% ทั้งนั้นอะเท่าที่ซื้อมาแบบพวกช้อปปิ้งออนไลน์อะโคตรคุ้มนี่คือทั้งหมดนะฮะ หลังจากนี้ก็ไปหาเวลาอ่านเอา